เรื่องราวของโลกในปี 2077 ที่เหลือเพียงซากปรักหักพังหลังสงครามระหว่างมนุษย์และสิ่งมีชีวิตต่างดาว แจ็ค ฮาร์เปอร์ ช่างเทคนิคที่ทำหน้าที่ดูแลโดรนบนโลกอันรกร้างกำลังจะเกษียณตัวเองและย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่บนดวงจันทร์ไททัน แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่อเขาพบกับหญิงลึกลับจากยานที่ตกลงมา การค้นพบครั้งนี้นำพาเขาไปสู่ความลับที่ถูกปกปิดไว้ ความจริงเกี่ยวกับสงคราม ชีวิตของเขาและชะตากรรมของมนุษยชาติ ทั้งหมดกำลังจะถูกเปิดเผย เรื่องราวสุดเข้มข้นเนี่ยจะพาเราดำดิ่งไปกับเส้นทางผจญภัยท่ามกลางโลกที่ถูกลืม หากพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นเดินทางครั้งนี้ไปพร้อมกันกับหนังเรื่อง Oblivion ปี 2013 กันเลยครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Movie4U ด้วยนะครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ปี 2077 ซึ่งไม่กี่ปีก่อนหน้านั้น เกิดเหตุการณ์ที่มนุษย์ต่างดาวเข้ามาบุกโลกมนุษย์ โดยเผ่าพันธุ์ของพวกมันนั้นมีชื่อว่า Scavenger ซึ่งพวกมันก็ได้ละทิ้งบ้านเกิดที่เสื่อมโทรมของพวกมัน และหวังที่จะเข้ายึดครอบครองโลก โดยพวกมันเริ่มต้นจากการทำลายดวงจันทร์ และเมื่อไม่มีดวงจันทร์ก็ทำให้โลกนั้นเสียสมดุล และโลกก็เลือกที่จะตอบโต้พวก Scavenger โดยการใช้นิวเคลียร์ ซึ่งแม้จะทำให้มนุษย์โลกเป็นฝ่ายชนะจากผู้เข้ามารุกราน แต่โลกก็ได้รับความเสียหายมากเช่นกัน เพราะมันทำให้สารกัมมันตรังสีปนเปื้อนพื้นที่ต่างๆในโลก จนทำให้มนุษย์โลกแทบจะอยู่ไม่ได้ จนมีการคิดค้นยานอวกาศลำใหญ่ลำหนึ่งชื่อว่าเท็ด โดยที่ยานลำนี้มีภารกิจในการนำมนุษย์ไปตั้งถิ่นฐานยังดาวดวงใหม่ ซึ่งมันก็คือดวงจันทร์ของดาวเสาร์ และในตอนนี้พวกสคาเวนเจอร์ก็ยังแฝงตัวอยู่บนโลกมนุษย์ ขณะที่มนุษย์โลกคนอื่นๆกำลังทยอยไปที่ดวงจันทร์ของดาวเสาร์ ยกเว้นแต่นักสำรวจ2คนที่อาศัยอยู่บนโลกเพื่อสูบน้ำทะเลออกมาจากโลก โดยฝ่ายชายนั้นมีชื่อว่าแจ็ค ส่วนฝ่ายหญิงนั้นมีชื่อว่าวิกตอเรีย โดยที่ทั้งสองคนนั้นเป็นคู่รักกันที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ที่แท่นไฮโดรเพื่อที่จะเปลี่ยนน้ำทะเลเป็นพลังงานไอออน โดยที่แท่งเนี้ยจะมีอาวุธที่ติดโดรนเอาไว้เพื่อรักษาความปลอดภัย และพวกสคาเวนเจอร์นั้นก็ได้มาทำลายโดรนทำให้แจ็คนั้นต้องไปช่วยซ่อมแซมโดรนที่ตก ส่วนทางด้านของวิกตอเรียนั้นเธออยู่ภายในหอควบคุมที่ทำหน้าที่ติดต่อกับส่วนกลางเพื่อรับคำสั่งและก็ปฏิบัติตามในแต่ละวัน แต่ว่าภายในอีก2อาทิตย์ ภารกิจของทั้งคู่ก็จะสิ้นสุดลงแล้ว และทั้งคู่ก็ต้องขึ้นยานไปที่ดวงจันทร์ของดาวเสาร์เหมือนกับคนอื่นๆ และตอนนี้ภารกิจสูบน้ำบนโลกก็จะสำเร็จ และจะทำให้โลกจะไม่มีน้ำอีกต่อไป โดยก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะมาทำภารกิจ ทั้งคู่ต้องถูกลบความทรงจำทิ้งก่อน แต่แจ็คก็ยังนึกถึงหน้าผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ ซึ่งมันก็ยังติดค้างอยู่ในใจเขามาตลอด และในเช้าวันนี้ก็เป็นภารกิจที่ส่วนกลางมอบหมายมาให้แจ็คไปซ่อมโดรนที่ถูกยิงตก ซึ่งมันมีจำนวน2ลำ โดยลำแรกนั้นแจ็คก็สามารถซ่อมได้โดยที่ไม่ติดขัดอะไร ส่วนอีกหนึ่งลำ พวกเขาไม่รู้พิกัดที่มันตก ทำให้แจ็คต้องขี่มอเตอร์ไซค์ออกตามหามัน และก็พบว่าโดรนลำนั้นน่ะมันตกลงไปในซอกหิน เขาก็เลยลงไปดู และก็เหมือนกับว่าที่แห่งเนี้ยมันเคยเป็นบ้านของใครสักคน และเมื่อเข้าไปในนั้น เขาก็รู้ว่าตกอยู่ในหลุมพรางของสกาเวนเจอร์เขาให้แล้ว และในตอนนี้เขาก็อยู่ในวงล้อมของมัน แต่ก็ยังโชคดีที่โดรนที่เขาตามหานั้นน่ะมันเกิดใช้งานขึ้นมาได้ และมันก็ฟื้นตัวขึ้นมาก่อนที่จะยิงกำจัดพวกสคาเวนเจอร์ แล้วก็ทำให้พวกมันน่ะหนีออกไปจนได้ ก่อนที่แจ็คจะออกมาจากที่นั่น และเมื่อแจ็คออกมาก็พบว่ามอเตอร์ไซค์ที่เขาขี่มานั้นน่ะได้หายไปแล้วทำให้เขาต้องขึ้นยานกลับ พร้อมกับหนังสือที่หยิบมาจากบ้านหลังนั้นอีกหนึ่งเล่ม และเขาก็ได้เอาดอกไม้มาให้กับวิกตอเรียอีกด้วย แต่วิกตอเรียก็ไม่ได้ซาบซึ้งในความโรแมนติกของแจ็ค เธอได้เอาดอกไม้นั้นไปทิ้ง แล้วก็บอกว่ามันอาจจะมีสารกัมมันตรังสีปนเปื้อนมาด้วย แล้วก็ยังบอกกับแจ็คอีกว่าอีก2 อาทิตย์น่ะเราจะได้ขึ้นยานไปที่ดาวดวงใหม่กันแล้ว เธอไม่อยากมาเสี่ยงกับเรื่องไม่เป็นเรื่องแบบนี้ ก่อนที่ในคืนนั้นทั้งคู่จะมาทานอาหารรวมไปถึงว่ายน้ำแล้วก็เข้านอนไปด้วยกัน และในกลางดึกคืนนั้นเอง แท่งไฮโดรที่กำลังสูบน้ำจากบนโลกมนุษย์ อยู่ๆมันก็ระเบิดขึ้นมา และทำให้ทั้งคู่นั้นน่ะตกใจเป็นอย่างมาก และเมื่อศูนย์บัญชาการใหญ่รับรู้เรื่อง ก็ได้สั่งให้แจ็คไปสำรวจจุดที่เกิดเหตุทันทีหนำซ้ำยังตำหนิเขาไปอีก ว่าเพราะความสับเพร่าของพวกเขาทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น และเมื่อแจ็คไปสำรวจก็พบว่าแท่งไฮโดรแห่งนี้ถูกจู่โจม และได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก และเขาก็คิดว่าเนี่ยมันไม่สามารถซ่อมแซมได้แล้ว ส่วนทางด้านของวิกตอเรียที่อยู่ที่หอบังคับการ เธอก็พบว่ามีคลื่นอะไรบางอย่างถูกส่งออกไปนอกโลกจากจุดจุดหนึ่ง และเมื่อแจ็คได้รับทราบข้อมูลดังกล่าวทำให้เขาเดินทางไปที่นั่นทันที เพื่อสำรวจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วก็พบว่าสิ่งที่ส่งสัญญาณมานั้นน่ะมาจากตึก Empire State ที่นิวยอร์ก ซึ่งฝุ่นน่ะมันแทบจะปกคลุมข้างล่างของตึกไปหมดแล้ว และเมื่อแจ็คเข้าไปสำรวจก็พบว่ามันมีกล้องอยู่รอบอาคารทำให้เขาระลึกถึงผู้หญิงที่เข้ามาในความฝันของเขาอีกครั้ง และเมื่อเขาเข้าไปสำรวจเรื่อยๆ ก็พบกับตัวส่งสัญญาณที่ถูกส่งออกไปนอกโลก ซึ่งเขาก็คิดว่ามันคงเป็นฝีมือของสกาเวนเจอร์อีกเหมือนเดิม แจ็คจึงได้ทำการตัดสัญญาณทิ้งทันที ก่อนที่จะออกจากนั้น และก็ทำการสำรวจรอบๆ แต่วิกตอเรียที่ได้เฝ้าติดตามแจ็คอยู่ตลอด ก็ได้บอกว่า ตอนนี้เขากำลังจะออกจากเขตกัมมันตรังสี และมันก็จะเป็นอันตรายต่อตัวเขา แต่เขาก็ยืนยันกับคู่รักของเขา ว่าเขาจะไม่ออกไปหรอก แต่ขออนุญาตปิดสัญญาณสักครู่ เพราะเขาจะต้องไปที่ที่หนึ่งก่อน ก่อนที่แจ็คจะขับยานออกไป ซึ่งที่เขาไปนั้นน่ะอยู่ท่ามกลางหุบเขาที่มีต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งต่างจากที่อื่นอยู่ในโลกที่มีแต่ความแห้งแล้งเพราะถูกสูบน้ำไปจนเกือบหมดแล้ว และในที่นั่นน่ะก็มีกระท่อมเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางป่า ซึ่งมันน่ะเป็นสถานที่ที่แจ็คได้สร้างเอาไว้เองเพื่อมาพักผ่อนหย่อนใจ ก่อนที่เขาจะมานอนเล่นแถวกระท่อม เพราะอีกไม่นานเขาจะต้องจากโลกนี้ไปแล้ว และในระหว่างที่เขาหลับอยู่นั้น เขาก็ได้ฝันถึงหญิงสาวที่เขาฝันถึงประจำอีกครั้ง และทันใดนั้นเอง เขาก็สะดุ้งตื่นก่อนที่จะพบว่ามีกระสวยอวกาศกำลังพุ่งตกลงมาที่โลก แจ็คจึงได้เดินทางไปที่นั่นทันที ก่อนที่จะแจ้งวิกตอเรีย และวิกตอเรียก็ได้แจ้งให้ทางการทราบว่า ตอนนี้แจ็คกำลังเข้าไปสำรวจที่กระสวยอวกาศตก แต่ทางการก็แจ้งกลับมาว่า ห้ามไม่ให้แจ็คไปสำรวจ แต่เดี๋ยวทางการจะโดรนเข้าไปสำรวจที่นั่นเอง หลังจากนั้นวิกตอเรียก็แจ้งข้อมูลให้กับแจ็คทราบ แต่เขาก็ไม่สนใจ และมุ่งหน้าที่จะขับยานไปยังที่นั่นต่อไป และเมื่อยานของเขาลงจอดก็พบว่าชิ้นส่วนที่ตกลงมาจากท้องฟ้านั้นน่ะเป็นยานอวกาศของมนุษย์ และในยานลำนั้นก็มีผู้รอดชีวิตอยู่ในนั้น นั่นก็คือหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งหน้าตาของเธอก็เหมือนกับคนที่แจ็คเฝ้าฝันถึงมาตลอด และในตอนนั้นเอง โดรนที่ถูกส่งมาจากส่วนกลางก็ได้เดินทางมาถึง แล้วมันก็ไม่รอช้าที่จะฆ่าคนที่รอดชีวิตจากกระสวยอวกาศที่ตกลงมาทั้งหมด เหลือก็เพียงแต่หญิงสาวคนนั้น แล้วก็มีโดรนลำหนึ่งเข้ามากำลังจะมายิงเธอ แต่แจ็คก็ได้เอาตัวมาขวางทำให้โดรนนั้นน่ะทำงานผิดพลาด และเลือกที่จะปล่อยไว้ชีวิตเธอไป หลังจากนั้นแจ็คก็ได้เอาร่างของหญิงปริศนากลับมาที่ศูนย์บัญชาการ และวิกตอเรียก็ไม่สามารถรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกลับไปที่ส่วนกลาง เพราะว่าสถานะของส่วนกลางนั้นน่ะได้ออฟไลน์ไปแล้ว และจะกลับมาออนไลน์ในเช้าวันพรุ่งนี้ทำให้ทั้งสองคนนั้นน่ะต้องปลุกเธอขึ้นมาจากอาการหลับไหล และเมื่อหญิงสาวคนนั้นฟื้นขึ้นมา เมื่อเธอเห็นหน้าของแจ็ค เธอก็ได้เรียกชื่อของเขาออกมาทันที หลังจากนั้นเธอก็ได้หลับลงไปอีกครั้งทำให้ทั้งแจ็คและวิกตอเรียต้องพาเธอเข้ามาที่ห้องพยาบาลเพื่อทำการรักษา และเมื่ออาการของเธอดีขึ้น เธอก็ได้มาคุยกับทั้งสองคน ว่าเธอกับเพื่อนนั้นน่ะได้รับคำสั่งให้ออกไปปฏิบัติภารกิจนอกอวกาศ แต่ก็บอกเรื่องภารกิจมากไปกว่านี้ไม่ได้ เพราะมันเป็นความลับของทางการ หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ได้มาทานอาหารร่วมกัน โดยที่หญิงสาวในความฝันนั้นน่ะมีชื่อว่าจูเลีย ก่อนที่แจ็คจะบอกกับเธอไปว่า จากข้อมูลที่เขาได้รับมา นั่นก็คือ เธอถูกทำให้หลับลึก ซึ่งมันน่ะอาจจะยาวนานกว่า 60 ปี และภายใน 60 ปีนั้น พวกสกาเวนเจอร์ก็ได้เข้ามาจู่โจมโลก และหลังจากนั้นมนุษย์โลกก็ทำการอพยพออกจากดาวดวงนี้ โดยการเดินทางผ่านยานเท็จ และในระหว่างที่แจ็คกำลังเล่าเรื่องราวทั้งหมด ขณะที่จูเลียหลับไป วิกตอเรียก็ได้เอามือไปจับมือของแจ็ค และนั่นก็ทำให้จูเลียขำออกมา ก่อนที่จะขอตัวออกไปจากโต๊ะทานอาหาร และเช้าวันถัดมา ขณะที่จูเลียยืนอยู่ริมหน้าต่างนั้น แจ็คก็ได้เข้ามาคุยกับเธอ จูเลียบอกว่าเธอนั้นต้องการกลับไปที่ยานของเธอเพื่อเก็บข้อมูลที่มันตกไป แจ็คก็เลยอาสาที่จะขับยานพาเธอไปที่นั่น และวิกตอเรียก็ได้ถามเขาว่าเขากำลังจะทำอะไร แต่แจ็คก็ได้บอกไปว่าผมไปแป๊บเดียวเดี๋ยวผมก็กลับมา และเมื่อมาถึงที่หมาย จูเลียก็เข้าไปเก็บกล่องดำที่บรรจุข้อมูลของเธอเอาไว้ แล้วในตอนนั้นเอง พวกสคาเวนเจอร์พร้อมกับอาวุธครบมือก็ได้โผล่เข้ามา โดยแจ็คนั้นน่ะถูกพวกสคาเวนเจอร์รุมโจมตี จนทำให้เขานั้นสลบลง ก่อนที่พวกสคาเวนเจอร์พวกเนี้ยจะจับตัวทั้งสองคนไปที่ฐานของพวกมัน ส่วนทางด้านของวิกตอเรียนั้น เธอก็พบว่าส่วนกลางนั้นได้ออนไลน์แล้ว เธอจึงติดต่อไปที่ส่วนกลางแล้วก็ได้บอกว่าแจ็คนั้นได้หายตัวไป ขอให้ส่งโดรนไปสำรวจ แล้วก็ตามหาเขาให้เธอหน่อย และส่วนกลางก็ยอมที่จะช่วยตามที่เธอขอ ส่วนทางด้านของแจ็คที่อยู่ในศูนย์บัญชาการของพวกสคาเวนเจอร์ เขาก็ถูกมัดติดอยู่กับเก้าอี้ ก่อนที่มีคนในความมืดพูดกับเขาว่า แจ็คนั้นน่ะเป็นคนที่ไม่คิดอะไรนอกกรอบ ไม่ว่าเขาจะได้รับภารกิจอะไรมา เขาก็ทำเลย โดยไม่คิดที่จะออกนอกเขตกัมมันตภาพรังสี และนั่นนะก็คือความผิดพลาดของเขา เพราะเขาไม่เคยสงสัยในคำสั่งจากศูนย์บัญชาการเลย แม้กระทั่งเรื่องที่เขาถูกหลอกว่าสคาเวนเจอร์นั้นน่ะเป็นเอเลี่ยน หลังจากนั้นพวกสคาเวนเจอร์ก็ได้เปิดไฟ และก็พบว่ามีคนจำนวนมากกำลังยืนมองแจ็คอยู่ แล้วเขาก็รู้ได้ในทันทีว่าเขานั้นน่ะโดนหลอกมาตลอด ว่าพวกสคาเวนเจอร์นั้นน่ะเป็นมนุษย์ต่างดาว แต่แท้ที่จริงแล้ว พวกเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกับแจ็คนี่แหละ ก่อนที่ผู้นำของสคาเวนเจอร์จะแนะนำตัวเองว่าเขานั้นมีชื่อว่ามัลคอม แล้วเขาก็มีมือขวาที่ชื่อว่าไซ แล้วเขาก็ได้อธิบายให้แจ็คฟัง ว่าทำไมต้องเรียกยานอวกาศให้มาตกตรงนั้น เพราะพวกเขานั้นน่ะต้องการพลังงานจากยานของนาซาเพื่อที่จะเอามาทำเป็นระเบิด แล้วมันก็เคยสำเร็จมาแล้วตอนระเบิดแท่งไฮโดรของแจ็ค แล้วมัลคอมก็ยังบอกอีกว่านั่นน่ะขนาดใช้แค่ลูกเดียวเองนะ แล้วตอนนี้พวกเขาก็ได้ผลิตมากกว่า10ลูกแล้ว และพวกสคาเวนเจอร์ก็บอกว่าพวกเขาจับโดรนมาได้ลำหนึ่ง แต่มันไม่ยอมฟังคำสั่งของพวกเขา ซึ่งถ้าเป็นแจ็คมันจะต้องฟังคำสั่งอย่างแน่นอน และพวกมันก็ได้บังคับให้แจ็คบังคับโดรนให้บินขึ้นไปหายานแม่ที่กำลังบินไปดวงจันทร์ของดาวเสาร์โดยให้นำระเบิดไปด้วย แต่แจ็คก็ไม่ยอมทำตาม ทางด้านของไซเลยไปลากคอจูเลียมาเพื่อใช้เธอในการบังคับให้เขาทำ และในตอนนั้นโดรนที่ถูกส่งมาจากส่วนกลางเพื่อมาช่วยแจ็คก็ได้เข้ามา แต่โดนพวกสกาเวนเจอร์ยิงสกัดกั้นเอาไว้ แล้วแจ็คก็ได้บอกว่าถ้ายังไม่ยอมปล่อยเขายังไงโดรนก็จะบุกเข้ามาที่นี่แบบไม่หยุดไม่หย่อน ก่อนที่มัลคอมนั้นจะตัดสินใจปล่อยแจ็คไป โดยนำมอเตอร์ไซคันเดิมของแจ็คมาให้เขา และก็ยังกำชับกับเขาอีกว่า ถ้าอยากรู้ว่าความจริงเป็นยังไง ก็ลองออกไปนอกเขตกัมมันตภาพรังสีดูสิ และเมื่อมันปล่อยตัวเขา เขากับจูเลียก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์หนีออกมา ก่อนที่จะมาที่ตึก Empire State แล้วก็เข้าไปต่อแผงวงจรเพื่อจะสื่อสารกับวิกตอเรีย ว่าเขานั้นอยู่ที่นี่ และก็ยังปลอดภัยดี แล้วเธอก็ได้แจ้งให้ส่วนกลางส่งเครื่องบินไปรับเขา ในตอนนั้นเอง แจ็คก็ได้มาคุยกับจูเลีย แจ็คก็ถามกับเธอว่า มีอะไรที่เธอยังไม่เล่าให้เขาฟังอีกไหม จูเลียเลยเล่าเรื่องภารกิจล่าสุดของเธอ ที่เธอกับเพื่อนน่ะถูกส่งตัวออกไปนอกอวกาศ เพราะว่ามีสัญญาณอะไรโผล่มา ก่อนที่ส่วนกลางจะสั่งให้เข้าไปดูว่ามีสัญญาณอะไรส่งมาอีกทีหนึ่ง และในระหว่างการเดินทาง พวกเขาต้องนอนหลับเพื่อที่จะถนอมร่างกาย โดยแผนการนั่นก็คือ พวกเขาจะปลุกสองคนแรกมาก่อน โดยสองคนแรกนั่นก็คือแจ็คกับวิกตอเรีย แล้วสัญญาณประหลาดนอกโลกที่พวกเขาต้องไปสำรวจนั่นก็คือ ยานเทสนั่นเอง และพวกที่อยู่บนยานเทสนั่นแหละที่เป็นเอเลี่ยน แล้วจูเลียก็ยังบอกอีกว่า เธอนั้นคือภรรยาของแจ็ค และที่ตึกแห่งนี้นี่เอง เป็นที่แจ็คขอเธอแต่งงาน หลังจากนั้นเขาก็จำเรื่องราวทั้งหมดได้ ก่อนที่จะพุ่งเข้ามากอดกัน และเมื่อยานของวิกตอเรียมารับ เธอก็ได้เห็นว่าแจ็คกับจูเลียกำลังกอดกันอยู่ทำให้เธอนั้นน่ะเสียใจถึงขั้นต้องร้องไห้ออกมา และเมื่อยานเข้ามาถึงศูนย์บัญชาการ วิกตอเรียก็ไม่ยอมให้แจ็คเข้าไปข้างใน แล้วก็ถามว่าเขานั้นน่ะยังรักจูเลียใช่ไหม แจ็คก็ตอบไปว่าก็จูเลียเป็นภรรยาของเขา และนั่นน่ะทำให้วิกตอเรียเสียใจมาก ก่อนที่จะรายงานกลับไปที่ส่วนกลางว่า ตอนนี้พวกเรามีปัญหากัน และพวกเราไม่ใช่ทีมที่มีประสิทธิภาพอีกแล้ว ในทันใดนั้นเองก็ได้มีโดรนออกมาเข้าไปทำร้ายแจ็ค แล้วก็ยิงวิกตอเรียจนเธอกลายเป็นผุยผง แล้วตอนที่มันกำลังจะยิงแจ็ค จูเลียก็เข้ามาช่วยเขาได้ทัน ก่อนที่ส่วนกลางจะบอกกับแจ็คว่า ให้ตัวเขาและจูเลียขึ้นมาคุยกันที่ศูนย์ก่อน พวกเขามีภารกิจจะมอบให้ แล้วแจ็คก็ได้พาจูเลียขับยานหนีออกไปทันที แต่โดรนของส่วนกลางก็มาขวางเอาไว้ก่อน แต่พวกเขาก็สามารถหนีมันมาได้ จนยานมาลงจอดที่นอกเขตกัมมันตภาพรังสี และในบริเวณนั้นเขาก็สังเกตเห็นว่ามีคนขับยานลักษณะเดียวกันกับเขาเข้ามาสำรวจยานที่แจ็คลงจอด ก่อนที่จะลงมาจากยาน แจ็คเลยถือปืนเข้าไปเพื่อจะจัดการกับคนคนนั้น แต่ก็พบว่าชายคนนี้มีหน้าตาเหมือนกับเขาทุกอย่าง ซึ่งนั่นน่ะมันเป็นตัวโคลนของแจ็ค แต่เจ้าตัวโคลนมันก็ไม่ยอมวางปืน จนมันน่ะหันไปเห็นจูเลีย เรื่องราวในอดีตของแจ็คก็โผล่ขึ้นมาทำให้แจ็คตัวจริงเข้าไปจัดการกับมันจนมันสลบ และในตอนนั้นเอง โดรนก็ได้กลับมาทำงาน และมันก็ลั่นไกจนทำให้จูเลียโดนยิงเข้าไปที่ท้อง เขาจึงพาเธอไปพักยังที่ที่ปลอดภัย แล้วเขาก็ได้ขึ้นไปในยานของแจ็คตัวโคลน ก่อนที่จะกลับมาที่ฐานบัญชาการ แล้วก็ได้พบกับวิกตอเรีย แล้วเธอก็ถามเขาว่าเขาไปไหนมา เพราะเธอได้รับรายงานมาว่ามียานอวกาศลำหนึ่งเข้ามาในเขตของเธอ และนั่นก็ทำให้เขาอึ้งไปเลย ก่อนที่จะได้บอกกับเธอไปว่าทำไมเธอไม่ลองไปพื้นโลกกับเขาตอนนี้เลยล่ะ เพราะเธอจะได้เห็นสิ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน แต่วิกตอเรียก็ได้บอกว่า เราก็รู้ดีนี่ ว่าเธอไม่มีหน้าที่ที่จะต้องลงไปข้างล่าง จากนั้นแจ็คก็ได้ไปที่ที่เกิดการต่อสู้ขึ้น และก็พบว่าตัวโคลนของเขานั้นได้หายตัวไปแล้ว ก่อนที่เขาจะพาตัวของจูเลียมารักษาที่กระท่อมลับๆของเขา และเมื่อเธอฟื้นจากอาการบาดเจ็บจนหายดี เธอก็ได้มาคุยกับแจ็คก่อนที่เขาจะบอกว่า เขารู้ดีว่าเขานั้นไม่ใช่แจ็คตัวจริง แต่จูเลียก็ได้บอกว่าตราบใดที่เขายังมีความทรงจำเรื่องความสัมพันธ์อยู่ นั่นก็แปลว่าเขาคือตัวจริง ก่อนที่ทั้งสองคนจะมาจูบกัน และเช้าวันถัดมา ทั้งคู่ก็ได้เดินทางไปที่ฐานของมัลคอม ซึ่งเขาก็ได้ให้การต้อนรับทั้งคู่ ก่อนที่จะมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ว่าวันที่เกิดเหตุนั้นน่ะ ดวงจันทร์ได้แตกเป็นสิ่งเสี่ยง หลังจากนั้นก็เกิดภัยพิบัติต่อโลกมากมาย จากนั้นยานเท็ดก็ลงจอดแล้วก็พบว่ามีคนแบบแจ็คออกมาเป็นพันๆคน โดยมันน่ะได้กวาดล้างทรัพยากรต่างๆ เพื่อที่จะเป็นพลังงานให้กับยานเท็ดโดยใช้เครื่องไฮโดรทำการสูบน้ำ และแผนการต่อไปของมัลคอมก็คือการเอาระเบิดติดไว้กับโดรนแล้วก็บินไประเบิดยานแม่ทิ้งซะ ก่อนที่แจ็คจะเอาระเบิดไปติดกับโดรน แต่พวกส่วนกลางมันก็ได้รู้ว่าพวกเขากำลังจะทำอะไร มันเลยส่งโดรนพิฆาตมา3 ลำมาเฝ้าหน้าทางออกของฐานมัลคอม และทันทีที่มัลคอมเปิดประตู พวกมันก็บุกเข้ามาระเบิดภายในฐานทันที และพวกเขาก็ได้ต่อสู้กับมันอย่างดุเดือด ถึงแม้ว่าจะเอาชนะโดรน3 ลำจากส่วนกลางได้ แต่ภายในฐานทัพนั้นน่ะก็พังย่อยยับ รวมถึงโดรนที่เขาจะใช้ผูกระเบิดไปโจมตียานแม่อีกด้วย และในตอนนั้นเองมัลคอมก็บาดเจ็บอย่างหนัก จนเขาแทบจะหมดไฟในการนำโดรนไประเบิดยานเท็จ แต่แจ็คก็บอกให้เขามีความหวัง เพราะเขาอาสาจะไประเบิดยานลำนั้นด้วยตัวเอง เพราะว่าส่วนกลางได้เรียกตัวเขาให้ขึ้นไปพร้อมกับจูเลียอยู่พอดี แล้วเขาจะขนระเบิดไปถล่มยานลำนั้นเอง ส่วนทางด้านจูเลียเธอก็ขอติดตามไปด้วย แม้ว่าเขาจะห้ามยังไง แต่เธอก็ไม่ยอม หลังจากนั้นแจ็คก็พาตัวเธอเข้าไปในตู้นอน แล้วก็ให้เธอหลับ ก่อนที่จะพาตัวเธอขึ้นไปบนยาน แล้วก็จะบินไปหายานเท็จพร้อมกับระเบิด และในระหว่างทางเขาก็เปิดบันทึกฟังเรื่องราวของจูเลีย ซึ่งมันเป็นคลิปเสียงที่เขานั้นได้คุยกับนาซาว่ายานของเขานั้นน่ะกำลังเข้าไปใกล้ยานเท็จแล้ว ก่อนที่จะถูกดูดเข้าไปข้างในยานเท็จ เขาจึงตัดสินใจว่าจะสละตู้นอนที่ให้กลับเข้าไปในวงโคจร แล้วก็จะให้วิกตอเรียเข้าไปในตู้นอนแทน แต่วิกตอเรียก็ยืนยันที่จะไม่ไป พวกเขาเลยสละกระสวยอวกาศทิ้งซะทำให้พวกคนในกระสวยนั้นรอดชีวิต ส่วนเขากับวิกตอเรียนั้นต้องเข้าไปในยานเทสแทน หลังจากนั้นเขาก็โดนล้างสมองและถูกนำไปโคลนนิ่ง และในปัจจุบันเขาก็ได้เข้ามาในยานเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เขาจะเอาตู้นอนที่จูเลียนนอนอยู่ออกมา และในตอนนั้นเองที่กระท่อมกลางป่าของแจ็ค อยู่ดีๆ จูเลียก็โผล่ขึ้นมาจากตู้นอน แปลว่าคนที่อยู่บนยานเทสนั้นน่ะไม่ใช่จูเลีย แต่นั่นก็คือมัลคอมนั่นเอง โดยเขากับแจ็คนั้นน่ะตั้งใจที่จะระเบิดยานลำนี้ไปพร้อมกับตัวเองเพื่อให้ทุกคนรอด ซึ่งพวกมันก็ไม่รู้เลยว่าทั้งสองคนนั้นน่ะตั้งใจจะระเบิดที่นี่ พวกมันเลยส่งโดรนเพชฌฆาตทั้งหมดไปที่ฐานของมัลคอม และในตอนนั้นเอง แจ็คก็ได้กดระเบิด จนเกิดเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว และทำให้ทุกคนรอดชีวิตมาได้ และนั่นก็รวมถึงจูเลียด้วย และนั่นก็เป็นการสิ้นสุดสงคราม แล้วเวลาก็ผ่านไป 3 ปี จูเลียได้คลอดลูก และเธอกับลูกนั้นน่ะอาศัยอยู่ที่กระท่อมหลังเล็กๆของแจ็ค ซึ่งเด็กคนนี้ก็เป็นลูกของแจ็คนี่เอง ซึ่งเป็นเด็กที่เกิดจากในคืนสุดท้ายที่ทั้งสองคนอยู่ด้วยกัน ก่อนที่พวกเขาจะลากัน และในตอนนั้นก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งโผล่ออกมา และหนึ่งในนั้นก็มีแจ็คอยู่ด้วย ซึ่งเขาก็ใส่เสื้อของแจ็คตัวโคลนนิ่ง ก่อนที่ทั้งคู่จะยิ้มให้แก่กัน แล้วหนังก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Oblivion ปี 2013 ที่เล่าเรื่องราวของแจ็คฮาร์เปอร์ ชายผู้ทำหน้าที่ดูแลโดรนบนโลกที่รกร้าง หลังจากสงครามที่มนุษยชาติพ่ายแพ้ให้กับมนุษย์ต่างดาว เมื่อแจ็คเริ่มต้นพบความจริงเกี่ยวกับหญิงปริศนาที่ตกลงมาจากยานอวกาศทำให้แจ็ครู้ความจริงว่าเขาเองถูกมนุษย์ต่างดาวโคลนขึ้นมา และใส่ความทรงจำใหม่ให้ ทั้งหมดที่เขารู้และเชื่อมาทั้งชีวิต คือสิ่งที่มนุษย์ต่างดาวได้สร้างขึ้น เพื่อควบคุมโลกและอนาคตของมนุษย์ เขาถูกหลอกใช้ให้ทำงานแทนมนุษย์ต่างดาวนั่นเอง เมื่อเขารู้แบบนั้นจึงเลือกที่จะต่อสู้กลับเพื่อปกป้องโลกจากการควบคุมของมนุษย์ต่างดาว จนในที่สุดก็สามารถจัดการกับพวกมันได้ Oblivion เป็นหนังไซไฟที่เต็มไปด้วยการค้นหาความจริง การต่อสู้เพื่ออิสรภาพ และคำถามเกี่ยวกับตัวตนของมนุษย์ หากใครที่ชื่นชอบหนังแนวเนี้ยสามารถไปหาดูกันได้สำหรับวันนี้ Movie4U ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ